นี่คือ Microinverter สำหรับโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุด 1 ตัวรองรับแผงโซล่าร์เนี่ยได้ถึง 8 แผง ติดตั้งเร็ว ดูแลง่าย แล้วก็ประหยัดยิ่งขึ้น ไม่กี่ปีเนี่ยก็คืนทุนแล้วนะครับ เพราะฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่ต้องบอกว่าเหนือกว่าอินเวอร์เตอร์แบบเดิมๆ ทั้งเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพการผลิตไฟ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่กำลังเล็งอยากจะติดอยู่เนี่ยมาลองดูกันครับ
กิมลองให้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของโซลาร์เซลล์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นตัวของ Microinverter อีกทีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยติดที่ออฟฟิศของเราไปแล้วเนี่ย แต่ว่าก็จะมีการพูดถึงอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือตัวของ Hoymiles นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเด่นที่เรื่องของความคุ้มค่าประหยัดนั่นเอง ราคาเรียกว่าชนกับอินเวอร์เตอร์ทั่วไปเนี่ยได้แบบสบายๆเลย ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ไปช่วยบ้านที่กำลังสนใจจะติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็เลือกที่จะใช้เป็นตัว Hoymiles นี่แหละ อันนี้เราก็ได้ข้อมูลหลาย ๆ อย่างมานะครับ เลยอยากที่จะเอามาเล่าให้เพื่อน ๆ ทุกคนได้ฟังกัน เผื่อใครที่กำลังสนใจอยู่จะได้เป็นข้อมูลที่ดีนะ ซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดถามว่าน่าติดขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวก็ยังมองว่าเป็นช่วงที่น่าติดอยู่พอสมควรเลย ด้วยความที่แผงโซล่าร์เนี่ยราคามันลดลงมากว่าเดิมพอสมควร อย่างบ้านที่เขากำลังติดตัว Hoymiles อันนี้เนี่ย คือก็ต้องบอกว่ามีราคาที่ต่ำกว่าที่เราติดเนี่ย อันนี้อยู่ที่ 25-30%เลยนะครับ โดยถามว่าใครที่เหมาะจะติดโซลาร์เซลล์นี้บ้างนะครับ อันนี้ผมขอพูดถึงในรูปแบบของคนที่อยู่ในเมือง อยากจะติดเป็นแบบ on grid นะ โดยอายุการใช้งานของพวกแผงโซล่าหรือว่าอินเวอร์เตอร์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะใช้ได้อยู่เกิน 10 ปีเป็นต้นไปนะ บางเจ้าก็จะมีประกันมากหน่อย บางเจ้าอาจจะประกันน้อยหน่อยนะครับ โดยหลักๆในตลาดเนี่ย อันนี้ก็จะมีให้เลือกเป็น 2 ตัวเลือกใหญ่ๆแหละ ก็คือจะเป็นแบบ string หรือว่าจะเป็น micro inverter นะครับ
ซึ่ง Microinverter เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า เพิ่งออกมาเมื่อปี 2008อะนะ มันก็เลยจะดีกว่านะครับ ส่วนรายละเอียดว่ามันดีกว่ายังไงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปอีกทีนะ
แต่ว่าตัว Microinverter เนี่ยก็มักจะโดนโจมตีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คืออันแรกแพง อันที่ 2 ก็คือพังง่าย แต่ที่ว่ามา 2 ข้อนั้นน่ะเอาจริงคือ Hoymiles ก็ดูจะเป็น option ที่ไม่ได้มีปัญหา ทางเรื่องราคาเนี่ยคือก็ไม่ได้แรงกว่าตัว string มากนะครับ แต่ว่าราคา string บางเจ้าเนี่ยอันนี้ก็จะมีการขยับขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยที่ทาง string เนี่ยคือก็จะมีการติดเป็นตัว power optimizer เข้าไป ซึ่งมันจะเป็น option ที่ทำให้มันทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ อันนี้เนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่ามีราคาที่ไม่หนีกับ micro inverter ไปแล้ว แล้วเผื่อว่าใครไม่รู้จัก Hoymiles นะครับ คือบริษัทนี้เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ทำด้านโซล่าที่ใหญ่มากของจีนนะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ แล้วก็เป็น expert ด้าน Microinverter บริษัทหนึ่งของโลกเลย จนถึงปัจจุบันเนี่ย อันนี้ก็ขายตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยไปหลายล้านชิ้นแล้วนะครับ มียอดขายเป็นอันดับ 2 ของโลกเนี่ยมา 3 ปีติดแล้ว ก็ขายดีเนี่ยทั้งในเอเชียแปซิฟิก แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไปขายดีอยู่ในยุโรปด้วยต่างหาก ส่วนเรื่องการพังง่ายเนี่ยอันนี้ก็มักจะบอกว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งถ้าเกิดมันไปตากแดดตากฝนเนี่ยอันนี้มันก็มีโอกาสที่จะพังเร็วกว่าตัวอื่นๆหรือเปล่า แต่เอาจริงๆเนี่ยคือตัว Microinverter มันก็ไม่ได้โดนไปตากแดดตากฝนแบบตรงๆ เพราะว่ามันก็ซ่อนอยู่ใต้แผงอะนะ โดยก็จะโดนทดสอบมาแล้วจากทางค่ายนะว่ามันทำงานอยู่ในอุณหภูมิแบบเกือบ100 องศา อันนี้ก็ยังทำงานได้ ความชื้นต่างๆ อันนี้ก็มีการกันน้ำเป็นพิเศษเป็น IP67 อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งโอเคเขาทดสอบมาดีขนาดไหนควบคุมการผลิตเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่เขาก็มีการรับประกันตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยอันนี้ให้ยาวนานถึง 12 ปีนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะขยายขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยถึง 25 ปีต่างหาก แล้วก็อื่นๆเนี่ยที่เรียกว่าก็ยาวอยู่พอสมควรแหละ คือถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าตัวอินเวอร์เตอร์มันทนเนี่ยก็คงไม่กล้าที่จะรับประกันขนาดนี้เหมือนกัน โดยเท่าที่ลองถามช่างที่มาติดตั้งให้เนี่ยอันนี้ก็เห็นว่า rate ในการเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะครับ เจอที่พังจริงเนี่ยไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ จากที่เขาเนี่ยติดตั้งไปแล้วหลายพันตัว ซึ่งจุดเด่นที่ทาง Hoymiles เนี่ยเขาเคลมว่าตัว Microinverter ของเขาเนี่ยดีกว่าแบบ string ทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็มีหลายข้อเลยนะครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยด้วยความที่แผงโซล่าแต่ละแผงนะครับจะติดอินเวอร์เตอร์เอาไว้เลย แรงดันไฟเนี่ยก็จะอยู่ในระบบที่ต่ำนะครับต่างจาก string ที่แต่ละแผงเนี่ยจะต่ออนุกรมกันไฟแต่ละแผงเนี่ยมันก็จะค่อยๆรวมกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้แรงดันไฟเนี่ยขึ้นไปสูงมากอาจจะถึง 300 ถึง 1,000 โวลต์เลยหากเกิดการ arc ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันตรายเสี่ยงเกิดเพลิงลุกไหม้นะครับแต่ Hoymiles เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานี้เลยเพราะว่าโวลต์ต่ำมากนั่นเอง แล้วก็เรื่องต่อไป
ก็คือประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานเนี่ยจะสูงกว่านะครับ โดยตอนที่แผงโซล่าผลิตไฟออกมาเนี่ยไฟจะเป็น DC เนาะ ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยอันนี้ก็จะทำหน้าที่แปลงจากไฟ DC เนี่ยให้กลายเป็นไฟ AC ซึ่งจะเป็นไฟแบบเดียวกับที่ใช้กันอยู่ตามบ้านของเราเนี่ยแหละ ซึ่งปกติการแปลงค่าเหล่านี้คือมา100เนี่ยมันก็จะสูญเสียไปเล็กน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ของ Hoymiles เนี่ยคือเขาก็จะเคลมว่ามี efficiency เนี่ยสูงกว่าอินเวอร์เตอร์แบบ string ทั่วไปเนี่ยมากอยู่ครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยอันนี้จะเป็นที่เรื่องของเวลาที่เริ่มผลิตไฟได้นะครับ โดย string เนี่ยอันนี้จะต้องรอแสงเข้มๆนิดนึงถึงจะเริ่มผลิตไฟเนาะ แต่ Hoymiles เนี่ยแสงตอนเช้าๆพอแผงเริ่มผลิตไฟได้น้อยๆ voltage ต่ำๆเนี่ยอันนี้ก็จะสามารถเริ่มผลิตไฟได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้สามารถผลิตไฟได้เพิ่มขึ้นกว่าแบบ string ทั่วไปเนี่ยอยู่ถึง 1.5% เลย แล้วก็ข้อที่3เนี่ยก็คือในกรณีที่แผงโซล่าไหนเนี่ยที่มีปัญหาหรือว่าระหว่างวันเนี่ยมีเงาของอะไรเนี่ยมาบังตัวแผงบางส่วนเนี่ยประสิทธิภาพของการผลิตไฟของ string เนี่ยอันนี้จะ drop ลงไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าการต่อไฟเนี่ยมันจะเชื่อมกันนะเนาะแต่ว่าตัวของ Microinverter เนี่ยด้วยความที่มันมีการต่อแยกรายแผงแผงไหนมีปัญหาแผงไหนที่โดนอะไรมาบังเนี่ยอันนี้ก็ยังจะสามารถผลิตไฟได้ดีเหมือนเดิมไม่ได้หายไปทั้งแผงนะครับส่วนกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราติดไปแล้วต้องการขยายเพิ่มอันนี้ string จะไม่ค่อยรองรับอ่ะเนาะแต่ว่า Microinverter เนี่ยอันนี้จะมีความยืดหยุ่นกว่าสามารถเติมแผงเข้าไปเพิ่มเนี่ยได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถรองรับโซล่าได้หลายรูปแบบแล้วก็หลายขนาดอีกด้วย อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่บนหลังคาที่ค่อนข้างจำกัดเนาะบริเวณหนึ่งอันนี้ก็จะใช้เป็นแผงใหญ่หน่อยนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะใช้เป็นแผงเล็กจะใช้เป็นคละยี่ห้อคละแผงก็ได้ซึ่งถ้าเป็นของสตริงนะครับอันนี้ก็จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
และที่เป็นจุดเด่นสำคัญอีกอย่างของ Hoymiles เนี่ยก็คือติดตั้งง่ายนะครับ อย่างที่เห็นว่าจะออกแบบมาเป็นแบบ plug and play คือช่างมาเนี่ยเราก็เสียบต่อได้แทบจะทันทีนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่าช่างเนี่ยทำงานดีขนาดไหน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้จำเป็นมากในการใช้งานระยะยาวแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าจากประสบการณ์ตรง
สำหรับบ้านที่เราไปช่วยดูให้นะครับผมบ้านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการติดตั้งตัว Microinverter เป็นตัวรุ่นใหม่ของทาง Hoymiles เขาเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวรุ่น MIT 5008T นะซึ่ง Microinverter ตัวเดียวเนี่ยอันนี้จะสามารถรองรับแผงโซล่าเนี่ยได้ถึง 8 แผงด้วยกันนะครับซึ่ง Microinverter ทั่วไปเนี่ยก็มักที่จะรองรับเนี่ยเป็น 1 แผงต่อ 1 ตัวนะครับ อันนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะติดตั้งเร็วขึ้นดูแลง่ายแล้วก็ประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องจุดเด่นที่เหนือกว่า string ของ Microinverter เนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับแต่ว่าที่มันจะเด่นกว่าแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอันนี้หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของการรองรับแผงโซล่าที่กำลังไฟสูงนะครับระดับ 600-750 วัตต์ต่อแผงละตัวในท้องตลาดเนี่ยอันนี้ก็จะยังรองรับอยู่ที่ประมาณ 400-500 วัตต์เท่านั้นส่วนที่บอกว่ามันเริ่มผลิตไฟได้ตั้งแต่แสงตอนเช้าน้อยๆอ่อนๆเนี่ยอันนี้ก็รองรับตั้งแต่โวลต์ต่ำๆถึง 12 โวลต์ครับขึ้นไปสูงสุดถึง 140 โวลต์เลย โดย Peak Efficiency ของรุ่นนี้เนี่ยก็จะสูงถึง 97.4% นะครับซึ่งถือว่าสูงสุดตัวหนึ่งเนี่ยของตลาดในปัจจุบันนี้เลยแล้วก็การเชื่อมสัญญาณระหว่างตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตัว DTU นะครับที่หน้าตาคล้ายๆโมเด็มแบบนี้ก็คือจะทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวของ Microinverter นะครับขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเช็คข้อมูลเนี่ยผ่านมือถือได้นั่นเองนะอันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นคลื่น Sub 1G นะครับก็จะเป็นตัวของคลื่นเฉพาะเนาะมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามีการติดตั้งตัวโซล่าบนราคาของโรงงานที่มีพื้นที่กว้างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็มี DTU แค่เพียงตัวเดียวก็เพียงพอนะครับอันนี้ก็สามารถรับสัญญาณได้ครอบคลุมแล้ว
ซึ่งอยู่บนหลังคาแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าตัว MIT 5000 เนี่ยจะมีช่วงอุณหภูมิทำงานเนี่ยที่กว้างตั้งแต่ -40 ถึง 65 องศากันเลย
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยคือตัวของ MIT 5008T มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อจำกัดอยู่เลยนะครับจากการที่มันเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ1:8เนี่ยตัว MPPT หรือว่าชุดการควบคุมการผลิตไฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่จำนวน 4 ตัวเนาะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าตัว MPPT 1 ตัวเนี่ยมันจะต้องจัดการกับแผงโซล่า2แผงนะครับแล้วก็ในกรณี worst case เนี่ย MPPT มันมีการเสียไป 1 ตัวมันก็จะดับไปทั้งคู่เลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครห่วงปัญหานี้เนี่ยคือ Hoymiles เขาก็มีตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยให้เลือกอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับ อย่างตัว 1 ต่อ 1 ที่เหมือน Microinverter อื่นๆเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับ เราก็จะมีเป็นทั้งตัว 1 ต่อ 2 1 ต่อ 4 โดยตัวที่ได้รับความนิยมในบ้านเราที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ 1 ต่อ 4เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็น 1 MPPT เนี่ยต่อ 1 แผงโซลาร์เซลล์เลยนั่นเอง แล้วก็จุดเด่นที่สุดของตัว MIT 5008T เนี่ยอันนี้ก็น่าจะอยู่ที่เรื่องของราคานะครับโดยรุ่นที่เป็น 1 ต่อ 4 เนี่ย อันนี้ก็จะประหยัดกว่าที่ใช้เป็น 1 ต่อ 1 เนี่ย อยู่ราวๆเท่าตัวอยู่แล้วนะครับ พอเป็น 1 ต่อ 8 เนี่ย อันนี้ก็น่าจะประหยัดลงกว่าเดิมอีก แล้วก็น่าจะมีราคาที่ใกล้เคียง หรือว่าราคาดีกว่า string ในบ้านเราณปัจจุบันนี้ซะด้วยซ้ำไป ซึ่งราคาจะออกมาเป็นประมาณเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ยังไงลองเช็คกับคนที่เราสนใจอยากติดตั้งด้วยอีกทีละกัน แต่ว่าราคากลางเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆเนี่ยแหละประมาณกิโลวัตต์ละ 30,000 บาทได้นะเป็นไงครับฟังดูน่าสนใจดีไหมครับสำหรับเจ้าตัวของ Hoymiles MIT 5008T ตัวนี้ ก็ระหว่างที่เราถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ยก็เริ่มติดตั้งตัวของ Microinverter ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันว่าใช้งานไปแล้วเนี่ยมีเรื่องที่ดีไม่ดีอย่างไร มีอะไรที่น่ารู้ก่อนติดบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ยอันนี้ก็กด subscribe รอได้เลยนะครับแล้วก็สามารถไปกดดูคลิปย้อนหลังที่เราเคยทำเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะ